ธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินถึงสถานการณ์แรงงานคืนถิ่นกลับภูมิลำเนาในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะว่ามีมากถึง สอง ล้านคน ไม่บ่อยครั้งนักค่ะที่จะมีคลื่นอพยพแรงงานคนรุ่นใหม่ที่มีทักษะมีความรู้ด้านเทคโนโลยีคืนถิ่นมากขนาดนี้ นี่อาจจะเป็นโอกาสในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในภาคเกษตรของชนบทและเมืองในภูมิภาคของไทยค่ะ
ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพ ไทย พี บี เอส ร่วมกับเครือข่ายผู้ประกอบการรุ่นใหม่ และภาคีที่ขับเคลื่อนการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำด้วยเศรษฐกิจฐานราก จัดเวทีปลุกกรุงเทพเปลี่ยนเมืองใหญ่เมื่อเจนฉันเปลี่ยนเมือง เพื่อสะท้อนสถานการณ์และเปิดมุมมองจากตัวแทนคนรุ่นใหม่ ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งนี้
มีคน คืนถิ่นเยอะเลย แล้วก็มันทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ เอาความรู้ที่เคยทำงานในฝั่งของภาคการท่องเที่ยว ภาคบริการในพื้นที่อื่นๆเนี่ยกลับมาต่อยอดสิ่งที่มีอยู่แล้ว หรือว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นในพื้นที่ของตัวเองนะคะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ไปต่อยอดจากธุรกิจครอบครัวหรือพ่อแม่ กลุ่มนี้เขาเดินทางกลับไปแล้วเขาก็มีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่เขาไปใช้โน้ตฮาวจากที่เขาไปเรียนต่อต่างประเทศ เรียนต่อในประเทศ แล้วก็มาสร้างแบรนด์ มาสร้าง value ให้กับสินค้ารุ่นพ่อรุ่นแม่ต่อยอด transformation เป็น ธุรกิจที่มันเติบโตขึ้น
ภายในงานยังมีตัวอย่าง หก คนรุ่นใหม่ มาจุดประกายไอเดียสิ่งที่ตนเองทำ โดยใช้โอกาสของเทคโนโลยี เชื่อมโยงต้นทุนบ้านเกิด และมีวิธีคิดเชิงผู้ประกอบการ เพื่อเปลี่ยนชุมชนและเมืองของตนให้ดีขึ้น
พวกผมนะครับกำลังสร้างโมเดลตัวอย่างคนอยู่กับป่าอย่างยั่งยืนนะครับอาชีปุเรากำลังทำสำหรับคนดอยแล้วนะครับ เวลาไปอยู่บ้านเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างในสวนนะครับ เป็นอะไรที่ยากมากนะครับ เช่นอะไร เราทำผลผลิตออกมาแบบ ไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ แต่เราก็ไม่มีหน่วยงานรับรับรองให้เราว่าผลผลิตนั้นมันอินทรีย์จริง เพราะว่า ในเชิงของการทำในพื้นที่ครับ เราไม่มีเอกสารสิทธิ์ มันก็เป็นจุดตันของคนรุ่นใหม่ หรือว่าคนที่กลับไปอยู่บ้านอย่างพวกผม
วุฒิคือคนต้นเรื่องในสารคดีชุดใหม่ของไทย พี บี เอส อีเมคัว เส้นทางเติมฝันฉันพี่ชาย สารคดีการตามหาความฝันของคนหนุ่มสาว ที่ใช้โอกาสของความเปลี่ยนแปลงใหญ่ของโลก สร้างตัวเองเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ และสร้างอนาคตให้ชุมชนคนรอบข้าง อีเมคัว เส้นทางเติมฝันฉันพี่ชาย เริ่มออกอากาศตอนที่หนึ่งคืนนี้ วันที่หนึ่งพฤษภาคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ทางไทย พี บี เอส